ครับ เราดูแต่ เซต เออ หนักหน่วงมาก โอ้ หนัก
นี่ ตั้มมือขนาดแปะมืออ่อนแม่ถึงได้ไปนี่
โอ้ ขามว่ะ
อ่าแต้มไหลแล้ว
ตบเลยตบเลยลงยิ้มบัดแห่งดังมัน
เนอตั้มตั้ม ออกเว้ย ฮะทางคนก็เสียงดีเลย
มีคนเห็นก็ยิบ หลายอยู่เลยเนาะ
นึกว่าแจ้งไงเนี่ย
เสียงเสียง
นี่ก็ถือว่าแม่นอยู่หมอนี่
อืม
แต่ประมาทไว้ได้มีประเทศ
เบอร์เบิ่งเขาเสร็จนะ เออ
ตั้ม แม่งกันเหรอ
ดีเว้ย
แม่นอยากคือผมปั๊บปั๊บไปเลย
เออดอกนี่
เกือบมุดลงเลย
ต้องสูงเนี่ยรุ่นหนึ่งยอดหนึ่งสูงอ่ะ เอ็นหลังยังหน่อยเออทำไมตะกี้เนี่ย
เรื่องเสือมันมุดลงดีเลยมันเลย ห้องปั๊บเออ เออ วัน ตัวพอ หลังเสือ
เออตบยังไงกันได้
พัดบล็อกออกเลย
ต้องไปบักไปเบรกเด้อคนสมัยเขาจะไปห้องไปห้องมาเลย
บอกให้เขายัน เออ
ตัวไม่ค่อยลงมาติดเลย ติดลงฟังกันแล้ว โอ้
เออ สามเมตรแม่
มาเชียร์มานี่แน่เนี่ยนะมีของเชียร์
สามเฮีย
นะน้องนามาไหมเนี่ย
สามเมตร
โอ้ยโอ้
มันตีมาเลยมันบอกมันสามเมตรมันก็ตีมาเกินเส้นนั่นน่ะ
ดาดา
มันตีมาเกินเส้นมันเนาะ
ดูวอลเล่ไหม
เขานับเอาโดดเลย เขานับเอาตอนโดดเลย
ดูโรงเรียน
เออ เออห้ามโดดเลย
โดดจากเส้นหลังก็ได้โดดได้
โดดได้
ธรรมดาเนี่ย
เออเออโดดตีไม่ได้ สามเมตรโดดตีไม่ได้
ไม่ยังจะโดดตีบ่ได้อยู่นี่แต่ว่าโดดจากเส้นหลังจะมาขึ้นเป็นเรียนเส้นหน้ากระโดดแต่เส้นหลังเลยขึ้นไป
บ่ได้เด้อครับห้ามโดด
หาว่าบ่ได้ไปหา
ตีวอลเล่
ลูกจากเส้นสามเมตร ลูกจากเส้นสามเมตรแต่ว่าห้ามเหยียบเส้นเวลากระโดดในชุดที่กระโดดนะ
แต่ว่าเมาถึงทีมชาติมันก็โดดได้สามเมตร
กระโดดนั่นล่ะแต่ว่าเขาไม่ให้เหยียบเส้นสามเมตร
แต่ว่าจะไป แม่น
มันกระโดดมันกระโดดจากพี่ไปเด้
ทำไมเหยียบเส้นเฉยๆอันที่ไปเหยียบเส้นถือว่าเป็นลูกแดนหน้าเขาเรียกว่าฟาวห้ามไปเหยียบเส้น
มันเหยียบเสร็จ เออ
โอ้ตายคนเจอหัวผู้เบาเนาะ ถ้าอ่านไปเรียนแดนหน้ามันกระโดดเลยหมดแต่ว่าไปเรียนแดนหลังก็ กระโดดไม่ถ้าแดนหลังไปไหนอยู่
เออแม่นอยู่ดอก
มีเถียงครับมีเถียง
เออ
เถียงเถียงที่นี่สุดเนี่ยนะ
บอมันถึกมันมันถึกไปนิ้ว
ก็ยังมือสีเจ็ดเลยนิ้วสีเจ็ดเลย
อืม
ตีมาเนี่ยตีหนักสักพอเลย
เถียงนี้
โอ้ยมันเก่งตะกร้อเนาะ มันเตะตะกร้อดี
เดี๋ยวเด็กก่อนชนะเขาจะเพื่อนบอกกัน
มือมือ
เด็กก่อนเด็กรู้หลานเด็กก่อน
มืออื่น
พอดีอยู่ในดอกตัวอะไรก็ละ
<laughs> เสร็จแล้ว
นี่สิ่งผมบอกว่าการ วอลเลย์เขาได้ซ้อม ซ้อมเขาบอกว่าได้ซ้อม
แมน
เล่นเป็นว่าเล่นเป็นแต่ว่าบ่ได้ซ้อม
แมนครับ
อันเห็นเล่น
ไปไหนไปไหนคอนเทนต์
เนี่ยสูโอ้ยเนาะ
เออ
ไปไป
โอ้ยกล่องบริษัทเว้ย
ต่างกันจริงกันจริง
ออกกันนะไอ้คน
ไอ้โฟนบ่นี่
เออ
โอ้กันเนาะเนาะ
ไปตั้งกลาง
มันนี่มันถือว่า ไอโฟนด้วยกันนี่